สวัสดีครับนี่คือ รายการสถานีแบบวุดวุดครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับวันจันทร์ครับในคลิปนี้ครับเราก็มีเรื่องราวสาระความรู้และบันเทิงมานำเสนอเรื่องราวจะมีอะไรบ้างนั้นถ้าพร้อมแล้วไปรับชมตัวอย่างคลิปรายการในวันนี้กันก่อนครับ เราก็จะพยายามรวบรวมเรื่องราวต่างๆจากทั่วทุกเว็บไซต์ มานำเสนอ ให้กับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณทุกแหล่งข้อมูลจากทุกๆเว็บไซต์ที่เราได้นำมาเสนอนำมาเผยแพร่เรื่องราวดีๆเพื่อนำมาเล่าสู่กันฟังต่อๆไปเรื่อยๆครับผม